ยังไม่พับไงมีอีโก้ไง ก็ยังไม่พับไง ยังวนแบบ SoHo วนแบบ SoHo และไม่ใช่อยากโอ้ยว่าจะยังไม่พับแต่ว่า วู้ฮู้ พอกูผลงานกู ผลงานกูผลงานกู แต่ยากโอ้ผมกดไปแล้ว เอาย่อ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  น่ารักอ่ะ killer ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight นะครับก็ห่างหายจากการอัดคลิปไปนานเลยก็วันนี้เนี่ยผมแบบว่าก็คือผมอ่ะจะมาโชว์ฟอร์มการจุกได้รับมาจากช่อง SoHo What the Fuck นะครับคือแบบว่าผมดูคลิปลุงเอกแบบเยอะมากดูแบบ คือคลิปแบบว่าแทบไม่พลาดทุกคลิปอ่ะคลิปใหม่มาผมก็ดูหมดเลยนะคลิปเก่าๆผมก็ไปตามย้อนดูแบบว่าผมเห็น step การวนไม้แล้วเนี่ย แหมมันคือสุดยอดอ่ะผมก็เลยแบบจะมาลองใช้ดูนะ step ของลุงเอกอ่ะแต่ว่า ผมอาจจะไม่ใส่ perk ตามเขาหรอกเพราะว่าผมยังเป็นมือใหม่อยู่ไงผมก็เลยจะใส่ไอ้เจ้า perk มองไม้มาและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตายยากก็ต้องแบบก่อนตายยากต้องพูดว่าจ่ายด้วยนะ เพื่อจะแบบกดติด แล้วก็ perk ที่ผมเอามาใส่ก็คือแบบผมจะใส่ภูมิปัญญาแห่งสายหมอกก็คือ ถ้าเราปั่นเครื่องแล้ว skill check เนี่ยเราก็จะเห็นออร่าฆาตกรเนาะแล้วก็ระเบิดแฟลชของลีออนนั่นแหละคือผมอะยังไม่รู้แมสโดดไงนึกออกปะ แต่เวลา บาง map ที่ผมแบบจำได้จากคลิปลุงเอกเงี้ยผมก็แบบไปลองเล่นดูคือมันจุกเด็กจริงนะอย่างบ้านใหญ่แต่ละ map อะไรเงี้ยกระโดดตามแกคือแบบเฮ้ยกระโดดได้ 2-3 ทีอะกว่า killer จะตีเราได้1ทีอะโอ้โหโคตรโกงถ้าเป็นตัวเดินตีอะนะ แต่ถ้าเป็น The Nurse ก็ค่อยว่ากันแล้วกัน โอเคมาวันนี้ก็กดโซโล่นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เฮ้ยด่านเนี้ยผมเคยเห็นจุกเด็กตรงนี้แหละจุกพังอ่ะเฮ้ยของเรา มันตีเลยเหรอ ด็อกเตอร์เหรอ โอ้มี perk สัมผัสสยองด้วย สัมผัสสยอุ้ยโอ้โหก็เดินส่องไฟเรียกเลยอ่ะ แล้วมันมาไงน้องๆ กระทืบเครื่องก่อนด้วย แล้วผมจะเนียนไม่ปั่น แบบนี้เรียกว่าเนียนไหมถ้าผมยังวิ่งอยู่แบบนี้ ว้าว ให้ไปก่อนหนึ่งที มาเข้ารอบจุก กับเดอะด็อกเตอร์ หลบไง ยังไม่พับไงมีอีโก้ไง แล้วยังไม่พับไง ยังวนแบบ SoHo วนแบบ SoHo และไม่ใช่อยากโอ้ยว่าจะยังไม่พับแต่ว่า ยังไม่ได้อยากพับเลยเมื่อกี้ spacebar มันไปโดนอ่ะมันเป็น reflex วัยรุ่นอ่ะเข้าใจปะ แล้วทิ้งเลยไง เป็นไง ไม้แผ่นเดียวผมวนพังนี่นะเมื่อกี้นี่ผมไม่พับนี่ผมวนได้ต่อนะ ไอ้กดผิด มัวแต่โม้อ่ะ เอาเราไป skill check เป็นเงี้ย สวย ไม่ไปยืนอะไรตรงนั้นนะเพื่อนมีเครื่องปั่นตรงไหนมาตัวนี้ไง แล้วผมปั่นเลย เพื่อน ไปจุดบูนว่ะ โอ้ย skill check กับหลังด้วย มันช็อตแล้ว เดี๋ยวปั่นระเบิดเสร็จแล้วผมค่อยไปฮิวโหกว่าจะฮิวเสร็จนี่ปั่นไฟได้เยอะแล้วเนี่ย ไอ้คอเลจอยู่ไหน ผมก็ต้องขับระเบิดบ้าง คอเลจอยู่ไหนวะ ไปไล่เนียแทนแล้วเหรอ เตียงมันอยู่ใกล้ๆเนี้ยเลยนะ โอเคมีเครื่องปั่นไฟตรงนี้เครื่องนึง อ๋อก็เครื่องที่เราปั่นไว้ตั้งแต่ต้น ได้เยอะแล้ว เขาอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน เนี่ยมันเฟส2เอาบ้านเล็กไปแล้วครับ มาบ้านเล็กไปแล้วด้วยเอ้ยยังไม่ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยเล่นไงอะ ไอเนี่ยมันก็วนพังของมันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้ามันจี้ช็อตโดนผมนี่จบเลยนะ สวยเนี่ยเพื่อนจุกไปเราเป็นกำลังใจให้ ยืนเชียร์ยืนเชียร์ เอ้ยเอ้ยยังก่อนว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอเนี่ยวนพัง ไม้แผ่นเดียว พับเลย โอ้ต้องไฟด้วย <laughs> เฮ้ย พอเดชจะกรีด พี่ไม่ได้จี๊ดขนาดนั้น เฮ้ยไปไล่คอเดชคอเดชอยู่บ้านเล็ก ไอ้คอเดชผมมาช่วยคุณแล้ว เอ้า หลงหลงหลง <laughs> ไปไล่เนียไปไล่เนีย ไอเนียโดนแน่ไอเนียโดนแน่ ไอเนียโดนแน่ไอเนียโดนแน่ ไอเนียโดนแน่ ตายยาก วู้ฮู้ พอกูพอกูพอกูผลงานกู ผลงานกูผลงานกู เมื่อกี้ระเบิดผมนะ ไม่ใช่ไฟฉายของไอเนียนะ พอเดี๋ยวต้องขอบคุณผมนะ เออเดี๋ยวไม่ตายแม่งมีโนวันหรือเปล่าก็ไม่รู้ โหมัวแต่แบบ มัวแต่ไปแกล้ง killer ไปไหนแล้วเนี่ย เอาพาไม้ทำไมอ่ะ ไอ้คอเดช เฮ้ยใครหลงไฟไม่มีหรอก <laughs> กูว่าแล้วตกไฟดิ อไอคอเดต โอ้โหบอดบอด <laughs> โอ้บอดบอดยับ คอเดตรอยับเอ้ยมีโนวันในคอเดต นั่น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  ลันน่ะเราอะ ใจเป็นไงโอ้โห เปิดเลย เฮ้ยโนวันแตกแล้ว มันต้องสะบัดหลุดก่อน ผมต้องรักษาตัวเองด้วยอ่ะ เอ้าเพื่อนผมไปไหนหมดอ่ะ ไอ้คอเดตมึงเลิกบูลลี่ผีได้แล้วกลับบ้าน โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมูลบอกยับ มันก็บูลลี่ผีเกินเลยเนี่ยดูมันดี บอกแม่งเลยแม่งออก แล้วมันตีกูไง <laughs> ไอ้ยูเทคยูเทคยูเทคเพื่อนกูรักมึงเพื่อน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  <laughs> ไอ้คอเดต ไอ้คอเดตมันก็แสบนะ ร้านเหล้าของเพื่อนที่ตายไปแล้ว ด่านนี้จุกเด็กน่าจะเป็นบ้านใหญ่นะครับเท่าที่ผมไปดูคลิปมา แต่ว่าเครื่องเนี่ยผมจำได้ว่ามันต้องมีแถวๆนี้เดี๋ยวนี้ไง เปิดกรอบ killer โอเคครับสาย stealth ละหนึ่งตอนนี้ เพราะผมไม่เห็นออร่า killer เลยครับ เฮ้ยกดเฟซกดเฟซ ให้มันดูดเพื่อนให้ มันเดินจงกรมกับเพื่อนอยู่ข้างบนเลย กดเฟซครับ perk นี่ดีมากเลยนะทุกคน ถ้าเรากดแล้วเรามองไม่เห็นออร่าผีอ่ะคือผีอ่ะเป็นสาย stealth เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ว้าว ไอ้เหี้ยพับเลยกลัว เฮ้ยผมต้องวนแบบ SoHo ดิ แล้วมันจะย่อทำไม เอาก็จะปลด stealth อ่ะ ผมวนพังนะบอกก่อน เอ๊ะ ก้าวข้ามความเจ็บปวด แล้วผมพามารอบนี้ต่อ พับเลย เอ้ย stealth เหรอ ตายยากโอ้ผมกดไปแล้วอันนี้คือผมกดไปแล้วจริงๆ ผมกดไปแล้วอ่ะโอ้ ไม่ อันนี้ผมกดตายยากไปแล้วจริงๆนะเมื่อกี้ผมไม่ได้หลงไฟนะเว้ยผมว่ากะจะตายยากแล้วเข้าบ้านเล็กนะครับอันนี้ผมไม่ได้อ้างจริงอันนี้คือที่ผมคิดในหัวนะ เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับเฟสแรกเราให้ killer ก่อนเพราะว่าเครื่องเนี่ยจะเหลือ2เครื่องแล้วเราก็เรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจให้ killer เอ้ยดึงเลยมันโดดลงมาแล้ว เอ้ย เอ้ยมันย่ออยู่เว้ย <laughs> ปลดผ้าคลุม มาดิ โอ้กระทืบไม้แล้ว มาลาทิ้งอีโก้ เอ้าทำไมล็อกวะ เปิดกลัวที่แคบแน่เลยอ่ะ ไอ้มันย่ออยู่มันย่ออยู่หลังบ้าน เอ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น เฮ้ยผมเห็นนะเอ้ย มันตาหน้าผมแล้ว เอ้าไม่ได้เหรอ เอ้าไปไล่คน ไปตีคนมั่วเลยอ่ะ เอ้ยมันเหยียบบูน มันอยู่ข้างหลัง มาแล้ว มันสเตลเหรอ มันทำไมไม่ปลดอ่ะ แล้วผมพามาเข้าบ้านเล็กต่อ เอ้า ไอ้นี่เขา killer คนนี้คือมันสาย stealth จัดอ่ะปลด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  <laughs> แกล้งแกล้งแกล้ง แกล้ง killer เฮ้ยผมขอปั่นเครื่องบ้างดิเครื่องอยู่ไหนหมดวะ ผมจะเอาระเบิดอ่ะ ปั่นบ้าง มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยพับเลยเหรอเพื่อน โอ้ไม่มีอีโก้ อะไรก็ทำอะไรกันนะ เฮ้ย ตายยาก อ๋อ ตกใจอ่ะมันสเตลมา ผมไปคราฟของก่อน ลุง ผมมีแล้ว ฮิว lady first lady first อ๋อตอนนี้มีอีกเครื่องหนึ่งนี่หว่าโอเค ตอนนี้มันน่าจะ stealth อยู่ปะมันไม่ได้ไล่ใครนี่ ขาแมงมุมไม่กระดิกอ่ะ เฮ้ยมันอยู่หลัง map ปะนั่นน่ะ นั่นน่ะมันอยู่ข้างบนอ่ะ นั่นมันอยู่ข้างล่าง วาย บอส เฮ้ยมันมีโนวันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพื่อนจะย่ออยู่นั้นจริงเหรอเพื่อน หรือมันไปที่อื่นแล้ววะ อ่ะ impossible มันหายไปไหนวะก็มันย่อกับผมตรงนั้นน่ะ เป็นไปได้ไงวะ ไอ้นี่มัน อ้าว ทำไมเป็นขาแมงมุมอ่ะ ทำไมperk อะไรอ่ะทำไมผมไม่ขาแมงมุมวะ โอ้ไม้เหลือ500กว่าแผ่นนะดูดิ ทั้งกำแพงไม้ นี่ก็ไม้ นั่นก็ไม้ โน่นก็ไม้ ทำไมไม่ยอมจูกันบ้าง เฮ้ย ประตูอยู่ไหนวะ <laughs> ทุเรศ ทุเรศ ดูมันย่อเอ้ยอย่าไปต่อง <laughs> ทุเรศอ่ะทำไมต้องทำกับเขาอย่างนั้น <laughs> ย่อด้วยเอา ทำอะไรกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมไปยืนนี่ก่อน safe zone เอาย่อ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  น่ารักอ่ะ killer ใจ ไปนะบ๊ายบาย เจอกัน น่ารักอ่ะ น่ารัก มันชอบความย่ออะแล้วเพื่อนแบบว่าย่อเป็นจังหวะมาก เพื่อน killer คงงง เอาละครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันแล้วเราก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ อยากทำคลิปเล่นฆาตกรนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเล่นฆาตกรกากบ้างเลยอ่ะก็แบบ นะ ทำคลิปเนี่ยผมอยากอันนี้จริงนะเว้ยถ้าใครดู stream ผมมันจะรู้เลย เนี่ยผมจะรีวิว skin เนี่ย ผมก็ไม่ได้รีวิวเพราะว่าผมเล่นฆาตกรอย่างกากอ่ะแล้วแบบผมไม่ได้โอ้โหช่างมันเถอะครับก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม